และนี่คือ CM6
ไอติมสี่ลูกเลย
โอ้โห
อีกสิบสี่โค้งนับโค้งนี้ด้วย
โอ้ย
สู้ๆครับ
ขอพลังหน่อย CM6 ปีนี้แม่งโคตรยากเลย ต้องเจอกิบมาปีสองรอบ
โอ้เหนื่อยวะ
หน้าลื่นครับระวังครับ
ง่วงง่วงมาก
และนี่คือ Two Min Running
ผมแม่งน่าจะจบตั้งแต่ปีที่แล้ว
Two minutes running
อ๋อ อาร์ ที บี เหรอ
สถานท่องเที่ยวลื่นนะระวังด้วย
เร่งนะ ตั้งใจมากเลย เหลืออีกประมาณ สิบ วินาทีครับ อ๋อต้องรีบตัดสินใจ ยอมแพ้ ไป last man นะครับจะไม่ทัน cut off ไปเข้าเส้นชัยด้วยกันเลยทุกคน